สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการทำสินค้าขายเป็นแพ็คนะครับ กรณีที่ สินค้า มีสินค้าหนึ่งชิ้นและมีสินค้าหนึ่งแพ็คเป็นหน่วยเป็นแพ็คเป็นโหลเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราจะทำการขาย นะครับเราอยากขายยกแพ็คแล้วให้มันตัดสต็อกนะครับ เรามีวิธีการโดยการผูกสูตรนะครับอย่างเช่นกรณี ปลาฟิชโชนะครับผมมีสินค้าปลาฟิชโชอยู่หนึ่ง หนึ่งหน่วยหนึ่งหนึ่งซองนะครับแต่ถ้าผมจะทำปลาฟิชโชแพ็คนะครับ ผมสามารถเข้าไปที่ตรงนี้นะครับไปที่สต็อกนะครับสินค้า นะครับ ผมใส่ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับประมาณนี้นะฮะใส่บาร์โค้ดใส่ ชื่อ ปลาฟิชโช ปลา ฟิชโช แพ็คสิบนะครับฟิชโชแพ็คหนึ่งเนี่ยมี มีสิบ สิบซองนะครับผมใช้หมวดหมู่ขนมนะครับ ปลาฟิชโชนะครับจะอยู่ที่ซองละสิบบาท สิบซองผมก็จะขายในราคาเก้าสิบบาทนะครับ โดยรับมาแปดสิบบาท ขายเก้าสิบบาทนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ ทำการบันทึกนะครับ บันทึก เราก็จะเห็นปลาฟิชโชแพ็คนะครับมีรหัสสินค้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนปลาฟิชโชธรรมดาสิบบาท ปลาฟิชโชแพ็คเก้าสิบบาทนี่นะครับ จากที่เราสร้างปลาฟิชโชแพ็คมาแล้ว ให้เรามาที่ เมนูสต็อกนะครับแล้วก็ผูกสูตรนะครับ ให้เรากำหนด นะครับ สินค้าหลัก จะเป็นปลาฟิชโชแพ็คนะครับ ฟิชโชแพ็คเป็นสินค้าหลักอย่างนี้นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้น ให้เรากดบวก กดหาสินค้าที่เป็นฟิชโชซองนะครับ ฟิชโชซองหนึ่งซองนะครับแล้วเราใส่ความสัมพันธ์ สิบนะครับ แล้วกดบวกเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะหมายความว่าปลาฟิชโชแพ็คสิบนะครับที่เป็นสินค้า แพ็คสิบเนี้ย ถ้าขายออกไป จะมี ปลาฟิชโช อยู่ ตัดตัดสต็อกปลาฟิชโชธรรมดาเนี่ยไปจำนวนสิบชิ้นนะครับ เราสังเกตนะครับว่า ปลาฟิชโชแพ็คสิบ จะมีความสัมพันธ์ ตัดสต็อก ปลาฟิชโชธรรมดา ไปสิบชิ้นนะครับ เมื่อเราบันทึกเรียบร้อยนะครับเราออกไปดูที่สต็อกก่อนนะครับ เมื่อผมมาดูที่สินค้าคงคลังนะครับเวลาผมเรียกใช้งาน ผมเห็น ปลาฟิชโช มีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เมื่อผมไปที่การขาย ผมขายขนมปลาฟิชโชไปหนึ่งอันนะครับ ราคาสิบบาทจ่ายเงินนะครับเรียบร้อย นะครับเราไปดูที่สต็อกได้เลยครับสต็อกสินค้าคงคลังปัจจุบัน เราจะเห็นว่าปลาฟิชโชจากหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็จะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้ากรณีผมขาย ปลาฟิชโชแพ็คสิบนะครับปลาฟิชโชแพ็คสิบในราคาเก้าสิบบาท นะครับ รับเงินทอนเงินเรียบร้อยนะครับ จากที่มีอยู่ ในสต็อก หนึ่งร้อยห้าสิบมันก็จะตัดไปสิบนะครับเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ และนี่ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ของสินค้านะครับ